四女神オンライン。
เอาแล้วนะครับ ดีเจวันนี้มาเจอกับ Mr.Dorazaza นะแบบเกมสี่เทพธิดาออนไลน์นะฮะ มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยใช่ไหมเนี่ย มา ครั้งที่แล้วเราไปถึงไหนแล้วนะ ลืม ลืมแบบลืมหมดเลย
ギルドへようこそ。
ปึ๊บ ไม่มีอะไรใหม่เนาะ
気をつけてな。
เอ๊ะ แล้วเราต้องไปตรงไหนแล้วเนี่ย ก็ ก็ไม่มีอะไรอยู่แถวนี้อ่ะ เอ๊ะ
出発。
เดี๋ยว ตีจัดผิด ครั้งที่แล้ว อ๋อ ครั้งที่แล้วเราตบบอสใช่ไหม แล้วแบบปางตายอะ <laughs> เอ่อ ปาร์ตี้ เอามา แรม แล้วก็ ลังมา เอ่อ เดี๋ยวนะ เอ่อ ขอดูอะไรนิดนึงนะ อ่า มีของใหม่เหมือนกันนี่ โอ้โห อ๋อ มันเพิ่มแค่นี้เอง <laughs> มาหงมาหูอะไรล่ะ เวล เวลก็ของอันนี้ดีอยู่แล้ว อ่ะ เออ ยังไม่มีของใหม่เลยสำหรับยูนี้นะ อ่ะ
ようこそ、女神のご加護があらんことを。
ไม่ใช่ อีเวนต์อยู่ตรงไหนอะ
いらっしゃい。また来てくれよな。
ไม่ใช่ ไม่ใช่
よくまた来ていらっしゃい。ありがとうございました。
เอ๊ะ อีเวนต์อยู่ไหนอะ อีเวนต์ต่อไป อีเวนต์ต่อไป อีเวนต์ต่อไป
いらし、またのお越しを。
อันนี้เล่นออนไลน์ไม่เกี่ยวกันละ
また。
ซีช็อปไม่ใช่
ギルドへようこそ。
กิล อ๋อ report ยังไม่ได้นี่
クエスト達成だな。お疲れさん。
ก็ว่าทำไมไม่นี่เลย ไม่มีอะไรเลย
気をつけてな。
อ่า นี่ไง พอ report ปั๊บมีอีเวนต์หลักเลย แต่เมื่อกี้ตอนส่ง
ギルドへようこそ。
quest นี่มันบอกมีอะไรนะ ช่างมันเถอะ
気をつけてな。
โอเค เรามาอ่านอีเวนต์หลักของแทมซอฟกันดีกว่า
タムちゃん、ちょっと相談があるんだけど、
แทมจัง
いいかな？
เรามีเรื่องอยากถามอะแฮะเอ่อแฮปอะไรล่ะ มีเวลาหรือเปล่า
おお、どうした？そんなに意気込んで。
แน่สิ
何か大変なことでも起きたのかい？
เธอดูตื่นเต้นจังเลยนะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ
途中で出会ったプレイヤーさんがすっごくいい武器を持っててさ、
ก็ มีคนที่เราเจอแล้วมีอาวุธที่สุดยอดมากเลยอะ
えっとネプギアのユニちゃん、細かい説明よろしく。
แล้วเออ เนปเกียร์ช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อยสิ
そうですね。レーザーブレード的な剣で言うと、イメージが伝わるでしょうか。
เออ คงจะบอกได้ว่าเหมือนกับดาบเลเซอร์ หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
バトル中はあんまり見てる余裕がなかったけど、
ก็ไม่ได้เห็น
チャージ機能も搭載してるみたいでした。
ระหว่างการต่อสู้มากหรอกนะ แต่ว่า
エネルギーを貯めれば
ดูเหมือน
強力な特殊攻撃が放てる仕様だと見てます。
มันจะมีฟังก์ชันในการชาร์จ ถ้ามีพลังงานมากเพียงพอ ก็จะปล่อยการโจมตีที่รุนแรงออกมาได้
ほう、
ฮะ
それは面白そうだな。
น่าสนใจเหมือนกันนะ
機会があればあっしが鍛えてみたいもんだ。
บอกฉันหน่อยสิ เมื่อมี เอ่อ เมื่อฉันมีโอกาสอะนะ อยากลองทำสักอันหนึ่งเหมือนกันอะนะ
とはいえ、あっしもまだ始めたばかりで、
แต่ ก็อย่างที่รู้นั่นแหละ
正直この世界の武器全部を知ってるわけじゃない。
ฉันเพิ่งจะเริ่มทำน่ะและ
わざわざ来てもらったのに悪いんだが、
ฉันไม่รู้ว่า
今んとこよくわからないな。
ฉัน ฉันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับอาวุธน่ะ ขอโทษนะที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยน่ะ
レアな武器なんでしょうか。いつでもいいので何か分かったら教えてください。
บางทีมันอาจจะเป็นอาวุธระดับแรกก็ได้ ถ้างั้นยังไงก็ตาม แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ต้องรีบหรอกนะคะ ค่อยๆทำไปและ และบอกเราเมื่อคุณ อ่า คุณทำได้แล้วนะ
てか、ネプギアもユニちゃんも装備は剣じゃないよね。
เดี๋ยวก่อนนะ
コレクション用？
ทั้งสองคนสวมใส่ดาบไม่ใช่ไม่ ทั้งสองคนสวมใส่สาบใส่ ทั้งสองคนสวมใส่ดาบไม่ได้ไม่ใช่งั้นหรอ หรือแค่จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันน่ะ
私はお姉ちゃんに装備してもらえたらずっと見ていられるからいい
ก็ถ้าพี่ใส่
かなって。
ก็อยากจะเห็นในภาคสนามน่ะ คงจะดีเหมือนกันนะ
私は持ってるだけで一応満足ですね。
เหมือนกัน ก็คงดีถ้ามีคนใส่อยู่แถวนี้นะนะ <laughs>
よほどお気に召したって感じだな。
ดูเหมือนทั้งสองคนจะชอบมันจริงๆนะ
よし、ちょいと探してみるとするかな。
เอาล่ะ ฉันลองดูแล้วกันนะ
まあ何かあったらいつでも来てくんな。あっしもいろんな武器を見てみたいし、技術を出し惜しみするつもりはないからな。
แต่ในทางกลับกัน เอ้ย แต่ถ้าเกิดว่าทำได้นะนะ ถ้าเกิดว่าทำได้นะนะ ฉันก็อยากจะเห็นอาวุธนั้นเหมือนกัน และ อยากจะขัดเกลาฝีมือตัวเองเหมือนกันนะนะ
もちろん素材とベルはきっちりいただくけどね。
แน่นอน แน่นอน ฉันจะหาส่วนผสมที่เหมาะสมและจัดการปัญหานะนะ
うむむ、
เออ
やっぱり何より先立つものは素材なんですね。
ฉันว่าส่วนผสมที่แหมฉันว่าไอ้ส่วนผสมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้เลยสินะ
そこは私の物欲センサーカット力にお任せだよ。
อะ
攻略ついでに素材もビシバシ集めていこうね。
โอกาส drop น่ะ ไม่เป็นผลกับฉัน ไปหา เอ่อ ไปหาส่วนผสมในขณะที่พวกเรา ดำเนินในเรื่องกันเถอะ อ่าฮะ ในเรื่องรองอีกหนึ่ง สอง และสาม อ่านให้จบๆไป part หน้า ไปรัวๆ
次の方、
ไปทำ quest รัว
お入りくださいです。
ๆ คนต่อไปเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะ
こんにちは。
หวัดดี sister
実は、最近悩みがあって。
ฉัน
ねえシスター、
พูดได้จริงๆใช่ไหม
ここって悩み相談も受け付けているのよね。
คือ เอ่อ ฉันซื่อตรงกับตัวเองได้จริงๆใช่ไหม คือฉันมีปัญหาอยู่น่ะ ที่นี่เป็นที่ที่ฉันจะ ได้รับการแก้ปัญหาใช่ไหม
私にできることは、
สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือฟัง
皆さんのお話をただ聞くことだけです。
ถ้านั่นจะทำให้สบายใจขึ้น
それでもよろしければ、いくらでも。
ถ้างั้น ฉันก็จะฟัง ตราบเท่าที่คุณต้องการเลยค่ะ
ええ、わかったわ。
เออ เข้าใจแล้ว
率直に言って、
ฉันตรงไปตรงมาแล้วนะ
誰かに聞いてもらいたいしね。
และ ต้องการให้บางคนฟังฉันนะนะ
私、ラステーションの女神のなりきりだとか、
ผู้คนเอาแต่พูดว่า
名前にルーがついてて黒髪ツインテールだからって、
ฉันมาเป็นตัวปลอมของ
ネカマ疑惑が立ってるの。
เทพธิดาของลาสเตชันหรือ ฉันเป็นผู้ชาย หรือ หรือถ้าไม่ เอ่อ จะเรียกว่าไงดีอะ แปลใหม่เลยแล้วกัน ผู้คนเอาแต่บอกว่าฉันเป็นตัวปลอมของเทพธิดาของลาสเตชัน หรือทำไมก็บอกว่า ฉันอะเป็นผู้ชาย เพราะว่า ชื่อฉัน เพราะชื่อของฉันและ ผม twintail น่ะ ผม ผม pigtail ไม่รู้จะแปลว่าอะไรดีวะ
否定すればするほど怪しいと思われてしまうし、偽物扱いされるのはやっぱり嫌だわ。泣き寝入りはしたくないの。
พวกเขายิ่งสงสัยเมื่อฉันปฏิเสธ ฉันทนไม่ไหวกับ การถูกเรียกว่าเป็นตัวปลอม ในเมื่อฉันเป็นตัวจริงจริงๆนี่ ฉันยอมรับไม่ได้หรอกนะ
かといって、公認アカウント化してもらうのも職権乱用っていうか、
ฉันคงจะไปขอ พลังจาก
一プレイヤーとして自然にプレイできなくなりそうっていうか。
ฉันคงจะไปขอพลังให้ ไอ้เขา ไอ้เขาหลักได้ แต่ว่า ถ้าทำอย่างนั้นก็จะไม่ได้รับประสบการณ์ การเล่นแบบผู้เล่นธรรมดาในสีเนปออนไลน์น่ะ
それでも私はこのゲームが好きだから、
แต่ว่า อย่างที่บอก
これからも続けていきたいと思っているの。
ฉันชอบเกมนี้มาก ฉันคิดว่า ฉันอยากเล่นอย่างนี้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
なんか
<sighs> พอบอกอย่างนี้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
話すだけ話したら少し気が晴れたわ。ごめんなさい。
ขอโทษนะฉันหมายความว่า
じゃなくて、
อ่ะ
ありがとう
ขอบคุณนะ
かしらね。お気になさらず。
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
聞くだけならいくらでもと言ったのは
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อฟังคุณ
私ですから。ああ、女神様。
เทพธิดา ท่านเทพธิดา
どうか迷える子羊に
โปรดนำทางลูกแกะที่หลงทางด้วยเถิด
お導きを。
เออโดนว่าว่าเป็นตัวปลอมไหมใน part ที่แล้ว แล้วใน part ก่อนหน้านู้นก็นึกว่าลืออีกอะ อ่านตัวละครหลักๆกัน
別のオンラインゲームの話なんだけど、
อ่า
いいかしら。
ขอถามบางอย่างเกี่ยวกับออนไลน์เกมที่ฉันเคยเล่นได้ไหม
前に言ってたルビーの某ゲーム？
ได้สิ เกี่ยวกับเกมของลุยที่มีมาก่อนนะเหรอ
いいえ、ラステーションの某有名オンラインゲームの旧バージョンよ。
ไม่ ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับ เกมออนไลน์ของ Last Station เมื่อก่อนในรุ่นเก่าๆนะ
おお、本当にみんな遊んでたんだな、あのゲーム。べ、別に寂しくなんてないからね。私はネプギアと一緒に別のゲームを遊んでたもん。
งั้นเหรอ ทุกคนแล้วก็ แม่ของพวกเขาก็เล่นเหมือนกันนะ อ่าฉันหมายความว่าฉันไม่ได้รู้สึก เอ่อ ฉันไม่ได้รู้สึกตกหล่นหรืออะไรอย่างนั้นหรอกนะ ฉันเล่นเกมได้โดยไม่ต้องมีเนปเกียร์น่ะนะ
どうしたの？
แต่แล้วมันเกี่ยวอะไรเหรอ
当時のギルドメンバーから
ฉันได้รับอีเมลจาก
久しぶりにメールが来たの。
คนที่เคยอยู่กิลด์เดียวกันกับฉันน่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วล่ะ อืม
あ、もちろんゲーム専用のアドレスよ。
อ่ะ แต่ว่าแค่ เอฟ วีเอฟวายไอ
私がルビーの女神だなんてこと明かしていないわ。そこは心配しないで。
เขาส่งมาที่ address email ของฉัน ที่สร้างมาโดยเฉพาะสำหรับเกม เพราะเขาไม่รู้หรอกว่า ฉันเป็นเทพธิดาน่ะนะ พลอยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
まあ、明かしたところで信じてもらえないよね、きっと。
อ่ะ ผู้คนในนี้ก็ไม่เชื่อเราเหมือนกันนี่นะ เอ้ย อ่า ผู้คนพวกนั้นก็คงจะไม่เชื่อเธอหรอกนะ ถ้าเกิดว่าเธอบอกเขาไปน่ะ
何か含みのある発言ね。それとも経験者は語るってやつかしら。
ดูเหมือนมันจะ มาฟังดูเหมือน มาจากประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
ゲホゲホ、そんなわけないじゃん。
<coughs> งั้นเหรอ
何のメールだったの？
ไม่ไม่หรอกนะ
他のゲームで一緒に遊ぼうっていうお誘いとか？
ก็เพิ่งเจอมาเองไม่ใช่เหรอ ยังไงก็ตาม อีเมลนั้นเขียนว่าอะไรเหรอ เป็นคำ เป็นคำเชิญให้เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อันอื่นอีกเหรอ
ゲームを引退した時、挨拶ができなくて申し訳ないっていう内容だったわ。もうずいぶん前のことなのに、
เป็นคำขอโทษน่ะ
律儀よね。
พวกเขาขอโทษที่ ไม่สามารถอยู่ต่อได้ หลังจากที่ออกจากเกมไปแล้วน่ะ ฉันรู้สึกตกใจมากเลย เพราะมันนานมากเลยล่ะ อ๋อ พวกเขาขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อมาเลยหลังจากออกจากเกมมาน่ะ ฉันตกใจมากเลยล่ะ เพราะมันนานมากเลย
ええー、
เอ๊ะ
ずっと気にしてたのかな。仲良かったんだね。
งั้นมันก็กวนใจพวกเขามาตลอดเลยสินะ คงสนิทกันมากเลยล่ะสิ
そうね。
นั่นสินะ
あのメンバーは
ฉันไม่เคยแหย่ด้วย
プライベートを全く詮索してこなかったし、
คำถามแบบ
距離感がちょうど良かったわ。
เป็นส่วนตัวเลย เหมือนแบบ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า ช่างมันละกัน เราเว้นระยะห่างระหว่างกันไว้และมันก็เยี่ยมไปเลยล่ะ
そういえば、私も含めて
ฉันคิดแต
ギルドメンバーは全員男性アバターだったけれど、多分
่ เรื่องของ เรื่องที่ guild member
みんな女性ね。文章でわかるわ。
มีอวตารเป็นผู้ชาย และอีกอย่าง ฉันแน่ใจว่าทุกคนเป็นผู้หญิง ฉันบอกได้เลยแหละจากการเขียนนะ
え、ブラも男キャラだったの？てっきり他のゲームではナイスバディでボヨヨーンなお姉さんになりきるんだとばっかり。
เอ๊ะ เธอก็เล่นตัวละครผู้ชายด้วยงั้นเหรอ ฉันคิดว่าเธอจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงที่แก่ขึ้นหน่อยด้วย body แบบดีๆนะนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าอกอะ่ะ
おい、
เอ๊ะ
何が言いたいんだ？
จะพูดว่าอะไรน่ะเนปจูน ฮะ
なんでもないなんでもな
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
い。いやー、ゲームで生まれる友情っていいなー。
ว้าว ไม่ใช่ว่ามันเยี่ยมไปเลยเหรอ ที่จะได้เห็นมิตรภาพ ที่สุดยอดอย่างนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เล่นเกมออนไลน์น่ะ เยี่ยมที่สุดไปเลยไม่ใช่หรือไง
最近似たような話を聞いたばかり。もしかしてゲーム業界狭すぎ？
ฉันได้ยินเรื่องคล้ายๆกับอันนี้ ที่เมื่อไม่นานมาก่อนนี้ นี่เกม Industry มันเล็กขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย <laughs> เรื่องอะไรวะ ต้องไปย้อนดูคลิปตัวเองแล้ว โอเค เหลือสองคนนี้ฝั่งนู้นมีไหมไม่มีแล้วก็ พี่เช็คก่อนนะ
ピーシェちゃんだ。
ฮะ พี่เช็คจังนี่
本当にお店やってるんだね。
มีร้านค้าเหมือนกันสินะ
そういえばネプテューヌさん、
เอ๊ะจำได้ว่าเนปจูน
不当な価格で草を売りつけられたってぼやいてたっけ。
บ่นพึมพำอะไรเกี่ยวกับ เรื่อง เอ่อ ราคาที่ไม่ยุติธรรมน่ะ
あはは、お姉ちゃんとピーシェちゃん仲がいいから
ฮะ เอ่อพี่สาวกับ พี่เช่จังน่ะ
逆にそういうことだってあるんじゃないかな。
เป็นเพื่อนกันมานานเพราะงั้น เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดแหละ อะ
ネプギア、ユニ、
เนปเกียร์ยูนิลอมแลม
ロム、ラム、いらっしゃいませ。
ยินดีต้อนรับ
ピーシェ、遊びに来てあげたわよ。
พี่เช่ พี่เช่เรามาเล่นด้วยแล้วนะ
こんにちは、ピーシェちゃん。
สวัสดีพี่เช่จัง
ペコリ。
โค้งคำนับ
わあ、いろいろ置いてあるんだね。
ว้าว
特に品物に法則性はないみたいだけど、
มีของหลายอย่างเลยนะ ฉันไม่แน่ใจว่า
何屋さんなのかな？
จะตามแบทเทิลทันหรือเปล่า แล้วเป็นร้านยังไงเหรอพี่เช่เหมือนกับร้านจิปาถะ
雑貨屋というより掘り出し物市っぽい感じがするわね。
งั้นเหรอ แล้วขายพวกเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะเหรอ
何屋さん？ ピーのお店屋さんだよ。
เป็นร้านค้ายังไงงั้นเหรอ ก็เป็นร้านค้าของพี่ไง
それは結構深い答えだね。
เออคงเป็นคำถามที่ยากเกินไปแล้วนะ
あー、これ欲しい。
อะ อยากได้อันนี้จังเลย
星型のバッジ。ねえロムちゃん、お揃いで買おうよ。
ของต้องแต่งรูปดาว เฮ้ยลอม มาซื้อกันเถอะ
うん、一緒に買おう。
เออ มาซื้อกันเถอะ
ワクワク。
ตื่นเต้นจังเลย
ピーシェちゃん、
พี่เช่จัง
これいくら？
ราคาเท่าไหร่เหรอ
お金じゃないの。
ร้านนี้ไม่รับเงิน
キラキラなのと交換してあげる。
ร้านนี้รับแลกของกับของระยิบระยับ
キラキラ？
ระยิบระยับ
じゃあ宝石とか？
อย่างอัญมณีน่ะเหรอ
それならこれはどう？
งั้นแล้วอันนี้ล่ะ
じゃーん、
ทาดา
水晶のかけらよ。宝石ほどじゃないけど
ชิ้นส่วนของคริสตัล
綺麗でしょ？
ถึงจะไม่ใช่อัญมณีแต่ก็เปล่งปลั่งใช่ไหมล่ะ ระยิบระยับใช่ไหมล่ะ อ้า
キラキラして
ระยิบระยับไปหมดเลย
る。いち、
หนึ่ง สอง
よんこちょうだい。
สี่อันเหรอ
手がさんになってる。
อ่า บนมือมีแค่สามอันนะ
みっつで合ってる？す場所は。
เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม
みっつで交換しよ
แลกกับสามอัน
う。わかったわ。バッジと水晶みっつ
อ่ะโอเค
交換ね。広場に戻ったら
เราจะแลก
お姉ちゃんにも見せてあげよう
คริสตัลเศษคริสตัลสามอันสำหรับ เครื่องตกแต่งชิ้นนี้ จริงๆมันก็เป็นไอเนี่ยแหละ เหรียญ แต่เรียกเครื่องตกแต่งดีกว่า อ่ารอไม่ไหวแล้ว ที่จะเอาอันนี้ไปให้พี่ดูน่ะ เออ
私も交換。
ตอนกลับไปพาซ่า
お星様かわいい。ホクホク。ありがとう、ピーシェちゃん。
ฉันก็จะแลกเปลี่ยน คริอ่า คริสตัลด้วยเหมือนกัน ดาวอันนี้มันดูน่ารักมากเลย ขอบคุณนะพี่เช่จัง
ラム、ラム、ありがとう。
ล่ำแลมขอบคุณนะ
さんにんともよかったね。
ฉันยินดีนะที่
このバッジってブルルートさんが作ったのかな？
ทุกคนได้ออกมาด้วยกันน่ะทั้งสองคน อยากรู้จังเลยว่าคุณบูรุจะ ทำเครื่องประดับแบบไหนกันน่ะ
自作なら自分のお店で売ると思うし、ピーシェは転売なんてしないと思うけど、
ไม่ใช่ว่าเขาขายของในร้านของเขาหรอ
物々交換で回ってきたんじゃない？
บางทีพี่เช่อาจจะแลกมันมาก็ได้นะ ก็จริงนะ
なるほど。ピーシェちゃんが気に入ったものだけ持ち物の方に入れて
บางทีพี่เช่จัง อาจจะ แค่เก็บสิ่งที่เขาต้องการไว้ใน
コレクションしてるんだね。
Inventory แล้วก็ เอ่อโฟกัสในการ เก็บของ มากกว่าการทำเป็นร้านขายของนะ
どうやら水晶は気に入ったみたいね。店に出てるのは金属ばっかりだし、
ดูเหมือนเขาจะรับของจำพวกคริสตัล
なんとなくキラキラの基準が分かった気がするわ。
ทุกอย่าง จะค่อนข้างเข้าใจความชอบใน ของระยิบระยับเลยล่ะ โอเค เหลืออุซุเมะละ
さあ精霊出てこ
ออกมาแล้วหวยวิญญาณ
い。俺の願いを叶えてくれ。
มาให้คำขอฉันเดี๋ยวนี้
はあ。
อืม
うん、
อ่า
条件ってのは何なんだろうな。
มันมีเงื่อนไขยังไงกันนะ
まさか釣り上げるってわけじゃないだろうし。
หรือจะได้แค่ตกปลากันนะ
それはそうと、ここは修練所も近いし、修行向きの場所だな。
เอ๊ะ แต่ก็อยู่ใกล้กับ
こう静かだと精神統一が はかどりそうだ。
training group นี่ คงดีที่จะได้ไปฝึกซ้อม ถ้ามันเยี่ยมขนาดนี้ คงจะเยี่ยมไปเลยล่ะ
ちょっとスキルの練習でもしていくか。
ผมต้องไปฝึกซ้อมเลยหน่อยแล้วล่ะ ไปดีกว่า
はあ。
<sighs>
うわー、うずめ決まってるじゃん。
ว้าว เท่มากเลยล่ะ อุซุเมะ
ね、ねぷち？
นะ เนปจิ
うずめ、こんなところで修行してたんだね。修練所は人が多いから人目を避けてるとか？
มาซ้อมที่นี่เองเหรอ อุซุเมะ
ストイックでかっこいいな。
การฝึกซ้อม เอ้ย เอ่อ training group ตอนนี้น่ะ คนเต็มไปหมดเลย หรือว่าจะหลีกหนีจากความเงียบงั้นเหรอ เท่ไปเลยนะ
そ、そうか？あ、いや。
อ่ะ งั้นเหรอ อ่ะ
かっこいいって言われるのは本望だけど、
<laughs> ก็ดีนะที่ได้ยินคนอื่นบอกว่าเท่น่ะแต่ว่า
今日の本来の目的は達成できなかったな。
ยังไม่เสร็จภารกิจของวันนี้เลย เออ ไอวิญญาณเอ้ย <laughs> โอเคนะ สำหรับ Cyberdimension four Goddess Online นะ ใน part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เรียกชื่อ part ถูกอะเอ้ย เรียกชื่อเกมถูกอะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย